ไม่ดึกเราไม่นอนของจริงนะทุกคนกลับมาแล้วสำหรับ vlog คอนโดที่ทุกคนรอคอย ซึ่งตอนนี้เราย้ายคอนโดใหม่แล้วด้วย จัดห้องใหม่ด้วยยังไม่ได้อัปเดตเลย ก็อยากถ่ายเป็น Night Routine ให้ทุกคนดูว่าสำหรับชาวคอนโดที่นอนดึกอย่างเราจะบอกว่าตอนนี้ ตี 4ก็ยังไม่นอนเลยนะทุกคน นั่นแหละ เผื่อใครอยากรู้ว่าเราทำอะไรก่อนนอนบ้าง ก็ถ่าย Night Routine มาให้ทุกคนดูนะ
อืม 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 อร่อย ต้องเป็นรส original ด้วยนะทุกคน รสเนี้ยจะแบบ อร่อยมาก ช่วงนี้ก็ กินมาม่าเพราะว่า มีเรื่องเล่านะ เรากลับต่างจังหวัดไปใช่ป่ะ แล้วก็อันเนี้ย เพิ่งจะกลับมา แล้วก็ตู้เย็น ดิฉันไปปิดสวิตช์ตอนไหนไม่รู้ ของในตู้คือเน่าหมดเลยทุกคน แล้วแบบ เข้าห้องมาแล้วช็อกมาก ตอนนี้ก็ล้างตู้เย็นไปเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยเลย ก็กินมาม่าไปก่อน รองท้อง ผมชื่อสุงสิงครับผมเป็นโกลเด้นอายุ1 ขวบ นี่ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ <laughs> ผมจะอ่านแล้ว แม่ทำความสะอาดให้ผมครับ อันเนี้ยไปเจอในเน็ตมาว่าถ้าเราเอาทิชชู่อะเป็นม้วนแบบเนี้ย1ม้วนเลยแล้วก็เอามาวางมันก็จะดูดกลิ่นที่มันแบบมีกลิ่นในตู้อะเข้ามาในทิชชู่เฮ้ยอันเนี้ยคือมันทำได้จริงนะ ทิชชู่อันเนี้ยคือดีมากแล้วก็กลับบ้านไปแม่ก็มี มะกรูดมาให้พอดีอันนี้มะกรูดจากต่างจังหวัดเลยนะเหมือนแม่จะรู้อะว่าตู้เย็นจะเน่า ก็เอามาใส่ไว้ แล้วก็ข้างล่างนี่เราแบบ เนี่ย ถอดเอาไปล้างหมดเลยเปิดออกมาก็ ไม่มีกลิ่นแล้ว5 บาทได้แค่เนี้ย วันเนี้ย เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมรู้สึกว่า ต้องทำความสะอาดห้อง อันนี้เป็นห้องใหม่นะทุกคน ยังไม่ได้ถ่าย vlog เลยเนาะ อาจจะแบบไม่คุ้นตาก็เป็นห้องใหม่ที่เราแบบ มาอยู่ได้น่าจะประมาณ ครึ่งปีแล้วใช่ใช่อุ๊ยเกินครึ่งปีหรือเปล่ากันยาใช่เกือบปีแล้วอะ อันนี้หอมมากแล้วก็หมดแล้วทุกคนหอมมากๆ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 เห็นเศษผมทุกคนเห็นไหม มันน่าจะไม่ชัดแน่เลยอะเดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูแป๊บนึง โอ้ยไม่ได้ดูดฝุ่นนานตรงนี้อ่ะ ชัดไหมน้อเนี่ยเห็นปะมันจะมีเศษเนี่ย เห็นปะเนี่ยเปิดไฟแล้วชัดเลยโอเครู้เรื่อง
ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีฝุ่น แต่พอดูดไปทุกคนจะบอกว่าฝุ่นเยอะมาก แล้วมันเป็นไรฝุ่นซึ่งเรามองไม่เห็น ตัวนี้เราก็จะใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นเครื่องกำจัดไรฝุ่นนะทุกคน มันจะดูดฝุ่นได้แบบละเอียดมากๆ ไปจนถึงแบบไรฝุ่นเลย ตัวนี้จะเป็น Dreamy D20 Pro นะ เราชอบที่เขามีลำแสงที่เป็นเลเซอร์สีเขียว ตัวนี้มันจะช่วยในการทำให้เรามองเห็นฝุ่นที่มันเล็กมากๆอะทุกคนได้อย่างชัดเจน ก็จะทำให้เรารู้ว่าตรงนี้มีเส้นผมนะ มีฝุ่นนะ ก็ทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น เขาให้หน้าจอที่สามารถแสดงผลไรฝุ่นแบบเรียลไทม์ได้นะทุกคน ตัวนี้แสดงออกมาเป็นสี จะมีทั้งสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว มันทำให้เราเข้าใจง่ายอะทุกคนว่าแบบแดงก็คือเยอะ เขียวก็คือสะอาดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ขอเล่าต่อนะทุกคน นอกจากดูดพรมแล้วดูดโซฟาแล้วอ่ะ น้องสามารถดูดเครื่องนอนได้ด้วยนะทุกคน ก็เอามาดูดไรฝุ่นที่อยู่ตามเตียงนอน คือเวลาเรานอนแล้วมันมีเหงื่อใช่ปะ ก็จะมีไรฝุ่นที่ซ่อนอยู่ ฉะนั้นก็อย่าลืมดูดเตียงนอนนะทุกคน มันต้องมีไรฝุ่นแน่ๆ เดี๋ยวให้ดูตัวบริเวณแปรงของเขาก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นแปรงที่มีเป็นลักษณะของลูกกลิ้งแบบหัวค้อน เขาออกแบบมาให้สามารถตีไรฝุ่นได้แข็งแรงมากกว่า แรงหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ดูปริมาณฝุ่นที่ออกมาแล้วกันนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีลำแสงที่เป็นแสงไฟ UV นะ จะมีความเป็นสีฟ้าๆใช่ปะ แต่เวลามันกดเข้าไปบนเตียงเราอาจจะไม่เห็นนะ อันนี้เราก็ลองแตะให้ดูนะทุกคน แล้วก็ตัวเครื่องจะปล่อยลมร้อนออกมาด้วย ซึ่งลมร้อนตัวเนี้ยมันจะไปช่วยในการลดความชื้น แล้วก็ยับยั้งพวกเชื้อโรคต่างๆที่เราก็ไม่รู้เนาะ เพราะเราก็มองไม่เห็นไง เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความสะอาดไว้ก่อนดีที่สุดนะ
คือแบบเราว่าเราก็ซักบ่อยนะ เนี่ย ทำไมมันเยอะอะ เป็นก้อนเลยอะ
คือคอนโดใหม่อ่ะเขามีเครื่องอบผ้าให้เราในห้องใช่ไหม แล้วทีนี้ ก็ค้นพบว่ามันมีเครื่องอบผ้าแล้วมันดีเนาะทุกคน ชีวิตมันสบายขึ้นเยอะเลยอะแบบไม่รู้จักคำว่าไม้แขวนอีกเลยตั้งแต่มีเครื่องอบผ้าในห้อง ก็กลายเป็นคนชอบซักผ้า <laughs> ไปโดยปริยาย เอาชิ้นส่วนตู้เย็นมาประกอบนะทุกคนก็เอาไปล้างแล้วเห็นว่ามันจะมีรอยแบบรอยคราบเลือดตรงเนี้ย มันล้างไม่ออกอันนี้ก็ช่างมันเถอะ แต่มันไม่มีกลิ่นแล้วนะ เดี๋ยวนี้เราแยกพลาสติกด้วยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำ ที่แบบกินหมดแล้วก็แยก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกด้วย ที่เป็นพลาสติกแล้วก็จะเอาไปหย่อนตามจุดที่เขารับแยกขยะ เนี่ย อันนี้สะสมมา สักพักแล้วนะ ก็ได้เป็นแบบ ถุงเบ้อเร่อเลย